ถักของทิชชู่นะคะ สีแดง อันนี้จะเป็นตัวกล่องก่อนนะคะเพื่อนๆ เป็นตัวกล่องก่อนนะคะ แม่ออนถักตัวกล่องไว้ก่อน <coughs> สองสี นะคะ อ่ารอบนี้จะถักที่ที่ห้าใบ สี่สีนะคะ สีม่วงนี้จะอยู่ที่สองใบนะคะ แดงแล้วก็ชมพูแล้วก็หลักทองนะคะ แม่ออนก็จะถักที่ห้าใบ แม่ออนก็จะถัก ตัวของ ทิชชู่ก่อนอ่าตัวของกล่องก่อนนะคะ ระบายแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเราก็มาแต่งระบายกัน เป็นไหมวีนัสนะคะเพื่อนๆไหมวีนัสเส้นยี่สิบนะคะ เขาจะอยู่ทรง แล้วก็นุ่ม เวลาเราถัก ใส่ในกล่องแล้วมัน สีจะไม่ตกนะคะเขาจะสวยตลอดกาล สำหรับไหมวีนัสที่เรา ทำ กล่องทิชชู่นะคะ แม่ออนจะใช้เส้นยี่สิบนะคะ หนึ่งกล่องก็จะอยู่ที่สอง สองกลุ่มนะคะสองร้อยกรัม ก็เหลือนิดหน่อยนะคะแต่ชอบระบายเยอะๆก็จะสองร้อยกรัมเต็มพอดี เข้าไปดูคลิปเต็มได้นะคะในในช่อง YouTube แม่ออนงานถักโคเคนะคะ พิมพ์คำว่ากล่องกระดาษ ทิชชู่ไหมวีนัสนะคะในใน ในช่องแม่ออนงานถักโคเคนะคะเพื่อนๆจะมีวิธีทำนะคะ มีหลายรูปแบบนะคะ อ่ากล่องสั้นกล่องสั้นยาว กล่อง เล็กกล่องใหญ่ไม่หมดนะคะวิธีทำอยู่ตรงนั้น ตรงนี้แม่ออนจะเป็น กล่องจะอยู่ความสูงที่สิบเอ็ดเซนนะคะสิบเอ็ดเซน ไม่ใช่สิบเอ็ดอ่าสิบเอ็ดเซนครึ่ง ความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณที่ห้า ห้านิ้วไหม แม่ออนทำแล้วแม่ออนก็จำไม่ได้ วัดแล้วก็จำไม่ได้ <laughs> อ่าถักกล่องทิชชู่กันนะคะ สวยๆเป็นของฝากนะคะ ของฝากของต้อน ของขวัญปีใหม่นะคะ ราคามิตรภาพ ตรงนี้ไม่ได้ใช้ไหมพรมนะคะ ใช้ไหมวีนัส มาถักก็จะปานีตนิดนึงนะคะ เหนื่อยพอสมควรอยู่ ใครสนใจ inbox มาถามแม่ออนได้นะคะ อ่า สั่งได้นะคะ สอบถามราคาใน inbox ได้เลยนะคะ แชทข้อความมาเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานส่งอเมริกานะคะ เขาจะ ไปแจก วันคริสต์มาสนะคะ คริสต์มาส แม่ออนก็ทำไปแล้วที่ห้าใบนะคะ ส่งไปก่อนหน้านี้ห้าใบ ห้าใบ แล้วอีกห้าใบก็ เร่งอยู่นี่นะคะ กะว่าให้มันเสร็จส่ง ส่งพฤศจิกาเลยนะคะ